าวนี้มันคือการเปิดแผลเน่าของขบวนการที่คนไทยในวงเล็บที่เป็นไส้ศึก เป็นคนวางโครงสร้างไว้ให้โจรนะครับ เราลองนึกภาพดูนะครับว่าไอ้ตึกสูงๆหลังหลังคาสิโนในฝั่งของโอเสเมตเนี่ยมันเป็นแค่เปลือกแต่หัวใจจริงๆที่ทำให้มันมีชีวิตคืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับระดับ Enterprise ที่ลากสายมาจากฝั่งไทยเรานี่แหละนะครับข้อมูลวงในระบุชัดว่ามีการจดทะเบียนบริษัทบังหน้านะโดยให้ใช้ชื่อคนไทยเป็นนอมินีเออไอ้พวกนี้ก็เหลือเกินนะและคนที่ทำนอมินีเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อ้างว่าทำธุรกิจขนส่งหรือโกดังสินค้าแต่ความจริงคือการแอบติดตั้งอุปกรณ์ Microwave Link แล้วก็ Wireless Bridge นะครับซึ่งมีความแรงสูงยิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับข้ามพรมแดนแบบอากาศธาตุเพื่อเลี่ยงการลากสายให้เจ้าหน้าที่ตรวจเจอที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือว่าข้อมูลวิชาการที่เขาได้ไปทำการสืบมาเนี่ยขบวนการนี้มันใช้สิ่งที่เรียกว่า SIM Box นะครับหรือ จี เอส เอ็ม Gateway รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับได้ถึง สามสิบสองถึงหกสิบสี่ ซิมต่อหนึ่งเครื่องโอ้คือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งปกติเราใช้หนึ่งซิมมากสุดก็สองซิมใช่ไหมแต่ไอ้ระบบเนี้ยหนึ่งเครื่องแม่งใช้ได้ สามสิบสองถึงหกสิบสี่ ซิมอืมอืมค่อยๆฟังไปนะพี่เป็นความรู้ดีมากเลยนะซึ่งวางเรียงกันเป็นตับที่อยู่ในห้องแถวฝั่งไทยใกล้ชายแดนนะครับอุปกรณ์ตัวนี้แหละที่เป็นตัวแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากโจรจีนเทาในเขมรให้กลายเป็นสัญญาณโทรศัพท์มือถือในไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมันโทรผ่านระบบ วี โอ แอล พี ข้ามประเทศมาปุ๊บสัญญาณจะมาเข้าที่เครื่อง SIM Box ในประเทศไทยอ๋อแล้วยิงอ่าแล้วยิงเข้าเสาสัญญาณมือถือในพื้นที่ทันทีทำให้เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอมือถือที่พี่น้องอ่าคือเบอร์มือถือทั่วไปที่ดูไม่มีพิษมีภัยโอ้เอางี้นะฮะประเทศไทยส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบนี้ไปไอ้จีนเทาในเขมรก็มีเครื่องนะครับที่จะใช้โทรพอมันโทรมันก็จะลิงก์เข้ามาสู่ซิมที่อยู่ในประเทศไทยที่เครื่องหนึ่งได้หกสิบสี่ซิมเนี่ยนะมันก็ลิงก์เข้ามาสู่ซิมในประเทศไทยซึ่งซิมในประเทศไทยก็จะเป็นรหัสมือถือแบบปกติของเราอะนะศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์ เก้า หนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นเบอร์เบอร์รหัสในประเทศไทยและก็โทรจากตรงนี้ไปยังผู้คนที่เป็นประชาชน พอเราเห็นเบอร์แบบนี้อ้าวมันเป็นเบอร์มือถือมันในประเทศไทยนี่หว่า เราก็คิดว่าเป็นในประเทศ เพราะเรากลัวที่สุดคือไอ้พวกที่มันโทรมาจากเบอร์ต่างประเทศเข้าใจปะเบอร์ต่างประเทศที่แม่งมีตรงเก้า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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ตัวเลขเยอะๆเราเริ่มรู้แล้วว่าแม่งเป็น call center คราวนี้มันเนียนกว่าไปอีก มันเอาเป็นเบอร์ที่เป็นรหัสของประเทศไทยเลยคราวนี้ เพราะมันมีไอ้พวกไส้ศึกเนี่ยทำให้มัน นึกออกไหมฮะ คราวนี้แม่งโคตรน่ากลัวไปอีก อ้าว คราวนี้นะครับพอ มันพอเราเห็นเบอร์ที่ดูเหมือนเป็นปกติมันเลยทำให้เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอมือถือของพวกเราเนี่ยเป็นมือถือทั่วไปดูไม่มีพิษมีภัยนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมระบบบล็อก บล็อกเบอร์ต่างประเทศถึงทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย นะครับเพราะมันเนียนอยู่ในโครงข่ายไทยของเราเอง โอ้สุดท้าย ไทยหลอกไทย กูเคยได้ยินแต่พรรคการเมืองไทยรักไทยอันนี้มีพรรคไทยหลอกไทยด้วยมั้ง เออเออแล้วดูกันไปไงต่อ นึกออกไหมฮะ คือ ตัวละครสำคัญที่ต้องต้องทำการเปิดโปงก็คือกลุ่มของช่างเทคนิคขายชาติพวกนี้นะฮะกลุ่มช่างเทคนิคขายชาติ ข้อมูลลับระบุว่ามีอดีตพนักงานบริษัทสื่อสารและกลุ่มผู้มีความรู้ด้าน network นะบางกลุ่มเนี่ยรับงานจากนายทุนใหญ่ฝั่งเขมรนะครับเข้ามาติดตั้งระบบ วี แอล เอ เอ็น นะครับก็คือ Virtual Local Area Network นะครับสำเนียงดีมาก เพื่อที่จะแบ่งซอยสัญญาณเน็ตในไทยนะครับไปให้ตึกสแกมเมอร์แต่ละชั้นใช้งานได้อย่างเสถียร โดยมีค่าจ้างวางระบบสูงถึงหลักแสนบาทต่อครั้งโอ้แลกกับการเปิดทางให้โจรข้ามชาติมาล้วงกระเป๋าคนไทยด้วยกันเอง การบุกรุกของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับจึงไม่ใช่แค่การจับกุมคนร้ายแต่มันคือการบุกไปตัดสายท่อนะพวกไอ้ส่งนรกเนี่ยนะพ่อตัด ตัดสายท่อส่งนรกที่ไอ้คนพวกนี้มันวางไว้นะครับ การที่เจ้าหน้าที่กรมข่าวทหารบกและตำรวจปอทเนี่ยบุกเข้าไปถึงตัวสถานีทวนสัญญาณที่ช่องจอมในวันนี้คือการทลายจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่สุดเพราะพวกมันเพิ่งจะติดตั้งอุปกรณ์กระจายสัญญาณความถี่สูงเสร็จได้ไม่นาน นะครับ อันนี้ก็ เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า คือไปจับกลุ่มตรงนี้ได้ แล้วจะยังไงต่อ มันก็โยงต่อไปอีกว่า ไอ้พวกนี้คือกลุ่มหนึ่งแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วมันใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต ของบริษัทไหน อืมมันใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของบริษัทใด ดังนั้นวันนี้ในประเด็นนี้ต้องสรุปให้พี่ฟังก่อนว่า เบอร์มือถือที่ไม่ระบุชื่อ คือคนที่เรารู้จักเนี่ยเราจะ save เป็นชื่อ วันนี้นะพี่ๆผมบอกบอกพี่ๆก่อนว่า มือถือทุกมือเอ่อเบอร์มือถือทุกเบอร์พี่ควร save ไว้ในชื่อนะบุคคลที่เป็นเจ้าของเบอร์เพื่อตรวจสอบว่าเออเป็นคนที่เรารู้จัก นะครับ ถ้ามีเบอร์ที่พี่ไม่รู้จัก ให้พึงระวังก่อนเลยว่า ไม่น่าไว้วางใจ ตั้งประเด็นไว้ก่อนว่าไม่น่าไว้วางใจเพราะอะไรก็กูไม่รู้จักมึง กูไม่รู้จักมึงเนี่ยมึงโทรมาหากูเนี่ยกูไม่ไว้ใจอยู่แล้ว เข้าใจใช่ไหมฮะ เออรับได้แต่อย่าไปคลั่งเคลิ้มหรือทำธุรกรรมใดๆในในการสั่งการทางโทรศัพท์เด็ดขาด ฟังไว้เลยนะฮะ ฟังอาจารย์สุชาติ ไม่ว่ามันจะบอกว่ามีของมาส่งนู่นนี่นั่นหรือมันจะมาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้มันมีพวกขนส่งถูกไหมขนส่งเนี่ยโทรมาเพื่อที่จะบอกว่าออของถึงแล้วครับนู่นนี่นั่นให้พี่ถามรายละเอียดมันด้วยว่าเออกล่องเป็นอะไรยังไงสินค้าเป็นอะไรยังไงพี่ถามมันไปถ้ามันตอบตรงแสดงว่าส่งจริง แต่ถ้ามันบอกว่าจะต้องมีการโอนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเช็คก่อน นะเช็คก่อนนะอันนี้สำคัญมาก และอีกอันหนึ่งเนี่ย เอฟ ซี ห้องนี้เนื่องจากว่าเป็นวัยรุ่นทั้งนั้น ชอบไปโพสต์พวกสลิปเงินต่างๆโอนอะไรไปไหนมายังไงไปโพสต์ใน TikTok โพสต์เพื่ออะไร เด็กๆฉันถามฉันตอบไปทำบนหลายรอบแล้วเธอโพสต์เพื่ออะไร ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เบอร์โทรไม่ว่าจะเป็นการโพสต์สลิปอะไรต่างๆที่เป็นธุรกรรมการเงินและเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลจะไปโพสต์เพื่อ โอ้ย เออพี่จุจิราบอกว่าเจอบ่อยอาจารย์สุชาติก็เจอบ่อยล่าสุดนะพี่ล่าสุดเนี่ย โทรมาเมื่อวันก่อน คือมันคงไปดูโปรไฟล์ผมแหละแล้วผมเป็น creator นะผมก็ไม่รู้หรอก creator คืออะไรคือคนที่ทำ TikTok แล้วมีมีคนดูพอประมาณเนี่ยเขาน่าจะเรียกว่า creator แหละ <laughs> กูก็อ้างว่ากูเป็น creator ก็ได้ เออมันก็โทรมามันก็บอกว่าสวัสดีค่ะ creator คุณคุณสุชาติใช่ไหมคะ เออผมก็แบบ ผมก็ดู มันเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เมมเออ ใช่ครับผมก็ทำเสียงขุ่นใส่แม่งใช่ครับ มีอะไรครับ กูตื่นเช้ามากูงัวเงียกูยังไม่ได้แดกกาแฟด้วยกูก็หงุดหงิดอยู่ เหรอคุณสุชาติคะพอดีว่าในธุในตะกร้าเนี่ยนะคะคือ creator เนี่ยจะมีสัญญาณส่งมาเป็นสีเทาๆดังนั้นอยากจะให้คุณสุชาติเนี่ย ไปปลดล็อกตรงนั้นเอ่อเดี๋ยวยังไงเนี่ยทำธุรกรรมตรงนี้ไปพร้อมกันกับในสายเลยนะคะมันบอกว่าให้ผมทำตามที่มันบอกนั่นแหละเนอะป่ะทำตามที่มันบอก ผมก็เลยบอกเออแล้วมันก็ถามว่าสะดวกไหมคะอ้าวแน่นอนกูก็ตอบเลยไม่สะดวก อ๋อไม่สะดวกเหรอคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการโทรมาใหม่ของเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวยังไงอาจารย์สุชาติไอ้คุณสุชาติเนี่ยช่วยรับแล้วก็ทำด้วยนะคะผมก็เออเดี๋ยวว่างกูจะทำให้หรอก กูหงุดหงิดไงมึงหาอะไรวะ คือโดยปกติเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทาง TikTok ไม่เคยมีการโทรมาหาครีเอเตอร์โดยตรงแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะหรือเข้ามาทำจริงๆกูก็ไม่รู้หรอก นะพี่บุ๊กปกติวางเออมาปั๊บวางเลยถูกไหมพี่เออดีที่สุดไม่จำเป็นต้องคุยมัน แต่อาจารย์สุชาติเนี่ยหน้ามึนอย่างหนึ่งผมเคยทำไปหลายรอบแล้วก็คือเวลา call center โทรมาผมก็เล่นกับมันไง อืมผมก็เล่นกับมันพอรู้แล้วมึง call center นะโดยเฉพาะเอ่อโทรจากสถานีตำรวจนู่นนี่นั่นคุณได้มีการอ่าเปิดบัญชีเบอร์นี้ไหมครับนะตอนนี้บัญชีเบอร์นี้มีความเกี่ยวข้องกับเส้นเงินยาเสพติดไอ้พวกเนี้ยผมก็เล่นกับมัน เนอะว่าก็เล่นกับมันแล้วก็อัดคลิปเอามันๆเอาฮาๆไปอย่างเงี้ย <laughs> แต่ถ้าพวกพี่ไม่จำเป็นต้องไปเล่นกับมันนะครับนะเพราะว่าจิตเราไม่แข็งพอพวกนี้ลูกล่อลูกชนมันเยอะจิตไม่แข็งพออย่าไปเล่นกับมันนะครับวางไปเลยตัดสายไปเลยแล้วก็ไม่ต้องโพสต์อะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเข้าใจไหมเด็กห้องนี้เนี่ยฮะ นะครับ อ่ะคราวนี้ ในส่วนเรื่องที่มันเป็นตรงนี้ฮะ มันก็ออกมาเป็นประเด็นข่าวต่อไปว่า แล้วไอ้บริษัทที่เป็น บริษัทส่งสัญญาณเนี่ยคือบริษัทอะไรเข้าใจค่ะโอ้ดีมากดีมาก <laughs> ปวดคอ เออเนี่ย เด็กๆต้องโดนไม้เรียวกันบ้าง ฉันจะตีเธอนะครับไปโพสต์อะไรกันเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรจะโพสต์ ก็ถ่ายรูปตัวเองอะลงไปแค่นั้นแหละถ้าไม่มั่นใจรูปตัวเองก็ใส่ฟิลเตอร์เยอะๆ เออแล้วไม่มีอะไรโพสต์หรือไม่ก็ถ่ายรูปหมารูปแมวอะไรก็ได้โพสต์โพสต์ไปอย่าไปเอาธุรกรรมส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวยิ่งที่เกี่ยวกับการเงินใดๆไม่ต้องเลยนะฮะ โอเคนะฮะ <coughs> นักเรียนห้องนี้ไม่ดื้อไม่ดื้อค่ะแต่ไม่ฟัง เออนะครับ อ่ะเขาก็ไปทำการตรวจสอบเพิ่มเติมก็คือไอ้พวกสำนักข่าวอิสระ ทั้งหลาย ปรากฏว่า เขาก็ไปสืบค้นจนรู้ว่าสัญญาณเหล่านี้ถูกส่งจาก เอ ไอ เอส นะครับ นะครับก็คือบริษัท Advanced Info Service นะครับก็คือ เอ ไอ เอส ซึ่งก็มีการไปสอบถามทาง เอ ไอ เอส ว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมยังส่งสัญญาณไปยังเขมรอยู่ เอาละ ขอบคุณครับที่เข้าใจ นะฮะ เอ ไอ เอส เขาก็ตอบกลับมาว่า เขามีนโยบายชัดเจนว่าไม่ปล่อยสัญญาณเน็ตออกนอกประเทศแต่โดนลักลอบเชื่อมต่อไปยังกัมพูชาและปิดทันทีเมื่อตรวจพบยันบริษัทเป็นผู้เสียหายด้วยแจ้งความเอาผิดเกี่ยวผู้เกี่ยวข้องแล้วพร้อมร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ถอนรากถอนโคนขบวนการมิจฉาชีพหมดแล้ว ถามจริงๆเหอะบริษัทมันไม่มีการตรวจเลยว่ามึงส่งสัญญาณหรือสัญญาณถูกส่งไปที่ใดผิดปกติบ้างเนี่ย พี่นึกออกไหมฮะ เพราะสัญญาณที่มันถูกส่งไปแล้ว call center แม่งใช้เยอะขนาดนั้นเนี่ย มึงไม่รู้เลยเหรอ ใช่มันเช็คได้ขนาดพวกเราชาวบ้านเรายังเรารู้เลยว่ามันเช็คได้ อ่ะยังไม่รู้นะแล้วก็ฟังกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเรายังไม่สรุปนะว่าใครผิดใครถูกฟังข้อมูลไปก่อน คราวนี้เขาก็บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกรานะครับยี่สิบสามมกราเนี่ย ที่ผ่านมา เอ เอส ได้ชี้แจงกรณีการตรวจตรวจพบตู้ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตบริเวณอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งมีการลักลอบปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชา คำถาม เอ ไอ เอส ไปตรวจเจอ หรือทหารพาไป เอาให้ดี ตำรวจตรวจทหารเนี่ย ตรวจเจอแล้วไปทำการระงับแล้วพาพวกมึงไปด้วยหรือพวกมึงไปเจอก่อนอันนี้กูถามก่อน มึงก็พูดเหมือนแกไอ้พรรคบางพรรคเลยบอกว่า เอ่ออะไรนะสสในพรรคเราไม่มีผิดหรอกแต่ตำรวจไปตรวจเจอก่อนแค่นั้น ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ โดยกรณีดังกล่าว เอ เอส ได้ร่วมกับตำรวจสืบสวนกลางนะครับสอบสวนกลางเนี่ยตามสืบสวนสอบสวนมาเป็นระยะหนึ่งแล้วอ๋อเขาบอกว่าเขาร่วมกับตำรวจมานานแล้ว นะแล้วเขาก็พบว่ามีการลักลอบเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศอันเป็นการนำไปใช้งานที่ผิดเงื่อนไขการให้บริการและผิดกฎหมาย เขาก็บอกแล้วนะ ว่าเขาเนี่ยร่วมมือกับตำรวจตรวจสอบมานานแล้ว แต่เขาไม่ได้ร่วมมือกับทหารไง แมนตำรวจก็ไม่ไปจับสักทีเขาเขาร่วมมือกับตำรวจอยู่ตำรวจไม่ไปไหนไง ทหารก็เลยทำให้ซะเลยเฮ้ยกูละรักทหารนะฮะ อืม เอ เอส ขอขอเรียนว่าบริการดังกล่าวเนี่ยเป็นการให้บริการ ไอ พี สำหรับการใช้งานภายในประเทศเท่านั้น ก็ใช่ และบริษัทมีนโยบายชัดเจนไม่อนุญาตให้เชื่อมต่อออกไปนอกประเทศเด็ดขาด คำถามคือ มันเชื่อมไปนานยัง <laughs> มันเชื่อมไปนานแล้วมันยังไม่รู้กันอีกเนี่ยอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่าโครงข่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องถูกลักลอบเชื่อมต่อออกไปยังต่างประเทศโดยมิชอบนะครับจึงได้ดำเนินการเชิงรุกทันทีด้วยโอ้เชิงรุกนะฮะเชิงรุกทันทีด้วยการปิดการเชื่อมต่อที่เกี่ยวข้องนะเพื่อตัดวงจรการใช้งานของมิจฉาชีพจากภายนอกประเทศโอ้โหอย่างรวดเร็ว อ่าเพราะว่า ปู่ย่าตายายกูเงินโดนหลอกไปหมดแล้วนะมึงเพิ่งจะมาตัด นะครับทั้งนี้ในส่วนของบริษัท เอ ไอ เอส เนี่ยนะครับยืนยันว่าในกรณีดังกล่าวบริษัทถือเป็นผู้เสียหายเช่นกันและได้แจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องให้ได้โทษตามกฎหมายพร้อมย้ำความร่วมมือเชิงเชิงรุกกับตำรวจในการติดตามตรวจสอบนะครับและถอนรากถอนโคนขบวนการอย่างจริงจังต่อไปนะครับ รวมถึงขอความร่วมมือจากประชาชนอืมหากพบเบาะแสหรือพฤติกรรมหรือข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการหลอกลวงออนไลน์สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เขาแจ้งแล้วไงต่อ อ่าเออนั่นไงเล่นบทเหยื่ออีกแล้ว บริษัทเราก็เสียหายบริษัทเราก็เป็นเหยื่อค่ะ นะด้านตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยครับได้พบความเกี่ยวข้องกับบริษัทเวียดเทลและ เอ แอล ที ในลักษณะการเชื่อมโยงต่อสัญญาณไปยังต่างประเทศจึงได้ทำการปิดการเชื่อมต่อตั้งแต่ปีที่ผ่านมาอ่า เขาไปตรวจสอบเพิ่ม ว่าสัญญาณที่ถูกส่งไปเนี่ยไปเชื่อมกับบริษัทเวียดเทลซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการสื่อสารยักษ์ใหญ่ของของเขมรเนี่ยเวียดเทลนะครับและก็ เอ แอล ที ในลักษณะเชื่อมต่อสัญญาณกัน อืม นั่นแหละฮะ เขาก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ คือเมื่อเมื่อเมื่อเช้าพอผมอ่านข่าววันนี้ผมก็อยากรู้นะครับว่า บริษัทนี้มันมีอะไรที่ต้องเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นหรือเปล่า นะครับ ก็เลยไปดู ว่า บริษัท A เนี่ย เป็นของใคร อืมอืมซึ่งจริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าบริษัท A เนี่ยเป็นของใคร นะฮะ ซึ่งบริษัท A ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ นะหนึ่งเก้าแปดหกมันปีอะไรวะ ห้าสี่สามไปบวก พี่ปีไหนอ่ะหนึ่งเก้าแปดหกปีอะไรวะ เอาบวกก่อน เอ่อหนึ่งเก้าแปดหก บวกห้าสี่สาม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองห้าสองเก้า ขอบคุณครับขอบคุณฮะ ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า โดย นายทักษิณชินวัตร นะในตอนนั้นบริษัทเริ่มต้นจากธุรกิจให้เช่าเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนจะขยายเข้าสู่ธุรกิจโทรคมนาคมในเวลาต่อมาและเติบโตเป็นส่วนเป็นหนึ่งในผู้บริการมือถือรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อ่ะอันนี้ก็เกิดมาตั้งแต่สองห้าสองเก้านะครับ พี่รู้ไหมพอผมแบบไปดูข้อมูลเนี่ยไอ้เรื่องใครก่อตั้งเรารู้อยู่แล้ว แต่คราวนี้มันโยงใยไปหลายเรื่องมาก นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่เรื่องการสื่อสารโทรคมนาคมในประเทศไทยเราก็ต้องยกไว้ให้บริษัท A เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ นึกออกไหมเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ <coughs> แต่ บริษัท A เนี่ย ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ตอนปี สี่สามสี่สี่ นะครับ ที่ เจ้าของผู้ก่อตั้งบริษัท A ต้องเข้าไปเล่นการเมือง เพราะฉะนั้นทั้งชื่อแล้วก็ บทบาทการเป็นผู้ถือหุ้นใดๆเนี่ยจะมีไม่ได้ เนอะปะจะมีไม่ได้ ก็เลยอยากรู้ว่าบริษัท A เนี่ยจากนั้นถูกแปรผันมาเป็นบริษัทอะไร เออ ซึ่งบริษัท A ของตระกูลนี้ ก็ถูกเขาเรียกว่าแปรผัน และมีผู้ถือหุ้นใหม่ๆ ไม่มีรายชื่อของตระกูลนี้ ไปอยู่ในนาม InTouch I N T U C H ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ T O U C H นะ I N T U C H นะชื่อบริษัท InTouch ผมก็ถามตามไปอีกว่าแล้วบริษัท InTouch มันไปเกี่ยวข้องอะไรกันกับ ภาคธุรกิจใหญ่ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานในประเทศไทยไหม เออ ผมอยากรู้ไง เพราะประเด็นที่ผมกำลังสงสัยตอนนี้ว่า เอาแน่นอนครับว่า คุณพีรพันธ์ต้องการที่จะไป รื้อระบบนี้ แต่ไปเจอตอหรือเปล่าแล้วไม่สามารถรื้อได้ แล้วตอนั้นคือตออะไร อืม ผมเล่าให้พี่ฟัง วันนี้มันแน่นอน เอาเรามาดูกันตรงนี้นะครับว่า โครงสร้าง นะโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัท A เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะฮะโดยล่าสุดเนี่ยนะครับโดยล่าสุดข้อมูลเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือปีที่แล้วสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย โครงสร้างผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท A คือดังคือคือต่อไปนี้ หนึ่งก็คือบริษัท Gulf นะฮะ Gulf Gulf Development Public Company Limited เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ สี่สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ บริษัท Gulf ก็คือบริษัทที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของปตท.แล้วก็ทำเกี่ยวกับพลังงานในประเทศไทยเข้าใจปะ นี่บริษัท Gulf นะครับ อันนี้บริษัท A Gulf ถือหุ้นใน A ด้วย และเบื้องหลังบริษัท A ก็คือของตระกูลนี้ ตระกูลชิน เฮ้ยแม่งโยงใยกันเลย เฮ้ยมันมันโยงใยกันเลยว่าเฮ้ยเฮ้ย ฟังต่อฟังต่อ Gulf เนี่ยคือบริษัทพลังงานที่เข้ามามีบทบาทสำคัญนะฮะพี่นะหลังจากได้เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทแม่ของบริษัท A นะครับก็คือบริษัท InTouch Holding เห็นปะเปลี่ยนมาเป็น InTouch Holding และควบกิจการกัน คึบ เนอะปะ ควบกิจการกัน Gulf กับบริษัท A ควบกิจการ แล้วอยู่ในนาม InTouch Holding เอาแล้วนะเข้าใจนะ หุ้นหุ้นอื่นเนี่ยก็จะมีบริษัท Singtel Strategic Investment นะครับอันนี้ถืออีก สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ Singtel ก็มาจากสิงคโปร์นั่นแหละนะครับ นะแล้วก็ มันก็โยงใยกับสิงคโปร์หมดแหละเพราะตระกูลนี้เคยขายดาวเทียมให้กับบริษัทเทมาเซกที่มาจากสิงคโปร์เหมือนกันผมเคยคุยเรื่องเทมาเซกมาแล้วว่ามันน่าสงสัยยังไงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกบริษัทหนึ่งคือไทย เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ เป็นผู้ถือหุ้นหุ้นส่วนอื่นๆรายย่อย นะครับอยู่ประมาณ แปดจุดสามสามหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตอนนี้เราเริ่มมาจากประเด็นที่หนึ่งว่าบริษัท A กับบริษัท Gulf บริษัท A ทำโทรคมนาคมบริษัท Gulf ทำเกี่ยวกับพลังงานในประเทศไทย มา merge กัน ก็คือมารวมหุ้นกัน ภายใต้ชื่อ InTouch Holding เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆไป อ่าแล้วพี่จะเข้าใจมากขึ้น คราวนี้อันต่อมา แน่นอนครับว่าผู้ถือหุ้นในโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ๆเนี่ย โครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัท Gulf Development Public Company Limited เนี่ยนะครับ เขาจะดูแลในเรื่อง Gulf Energy Development พี ซี แอล และปัจจุบันใช้ชื่อ Gulf Development ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานรายใหญ่ของไทย อันนี้คือบริษัท Gulf นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบริษัท Gulf ก็คือนายนายสารัตนะสารัตรัตนาวดี เป็นทั้ง ซี อี โอ ของ Gulf นะครับ แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทด้วย อืม ประเด็นต่อไปอีกก็คือ ความเกี่ยวข้อง นะครับ ความเกี่ยวข้องที่มันเกิดขึ้น ก็คือ ตระกูลชิน บริษัท Gulf บริษัท เอ ไอ เอส มึงเกี่ยวข้องกันยังไง เออแม่งโยงใยกันมากนะถึงตอนนี้นะครับแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานการถือเป็นชื่อของตระกูลชินวัตรจริงๆเนี่ย แต่โดยพฤติกรรมของการการการพ่วงกันมาเนี่ยลึกๆแม้จะไม่มีชื่อแต่ก็น่าจะ น่าจะเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ โดยความเกี่ยวข้องของชินวัตรกับธุรกิจพื้นฐานก็คือบริษัท เอ ไอ เอส นี่แหละฮะ บริษัท InTouch นะครับ Holding เดิมเคยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งอยู่ภายใต้กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตร ตั้งแต่แรกเริ่มในในชื่อชินวัตร Computer Service and Investment ซึ่งต่อมาเป็นชินคอปและปัจจุบันนั้นเป็นบริษัท InTouch ที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ เอ ไอ เอส โอเคนะ InTouch มาจาก Gulf บวก เอ เอส เอ ไอ เอส เป็น InTouch นะครับ Gulf เป็นอะไร Gulf Development เนี่ยนะครับในปี สองห้าหกแปด นะที่ปัจจุบันคือ Gulf Development ได้เข้า Take Over และขึ้นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch อ้าว ซึ่งเดิมมีรากมาจากกลุ่มธุรกิจของตระกูลชิน หมายความว่า Gulf ได้เข้าไปถือหุ้นควบคุม InTouch ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับต้นๆของ เอ เอส ไม่ใช่ตระกูลชินวัตรเข้าไปถือหุ้นใน Gulf นะครับ มันต่างกันยังไงวะกูถาม อันนี้ Gulf อันนี้ เอ เอส Gulf เข้าไปถือหุ้นในในชิน ในกลุ่ม เอ ไอ เอส เขาบอกว่าอันเนี้ย Gulf ไปถือหุ้นนะไม่ใช่ เอ เอส ไปถือหุ้น Gulf เออโอเคเข้าใจคือมาอยู่ที่ เอ เอส ไม่ได้ไปอยู่ที่ Gulf นะครับ แต่มึงอยู่กันตรงเนี้ย มึงจะไม่ คุยอะไรกันเหรอ ระหว่างเจ้าของ Gulf ที่ดูพลังงานกับเจ้าของ เอ ไอ เอส เดิมเนี่ยแล้วมาอยู่กันในบริษัทเนี่ย InTouch เนี่ย มึงจะไม่คุยกันสู่ประเด็นต่อไปเหรอกูถามก่อนนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับ ผมก็อยากรู้อีกผมก็เลยไปหามาว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังอ่านอยู่ โอเค คราวนี้ บริษัท Gulf นะครับ บริษัท Gulf เนี่ยมีโครงสร้างหลังจากควบรวมกับบริษัท เอ ไอ เอส ไปแล้วเนี่ย เขาทำอะไรยังไง Gulf Development เนี่ยเป็นผลจากการควบระหว่าง Gulf กับ InTouch ก็คือ เอ ไอ เอส นะครับ Gulf Development กลายเป็นบริษัทโฮลดิ้งใหญ่ที่ครอบคลุมธุรกิจมากมายทั้งในเรื่องของพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานก็คือ บริษัท Gulf เดิมเรื่องพลังงานโครงสร้างพื้นฐาน บริษัท Gulf ยังดูแลในส่วนของโทรคมนาคมดิจิทัลนะครับก็คือ InTouch ของ เอ ไอ เอส สรุปแล้ว Gulf ดูพลังงานกับตระกูลชินที่ดู เอ ไอ เอส เนี่ยมารวมกันเป็นคนรู้จักคนเดียวกันแล้ว นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะเห็นกันก็คือว่า โครงสร้างในเรื่องพลังงานของประเทศไทยอะพี่ โครงสร้างในเรื่องพลังงานของประเทศไทย มันมีเบื้องหลังอีกแฮะ ว่าทำไม ลุงพีแกยังไปเปลี่ยนเรื่องราคาน้ำมันเรื่องลดค่าไฟฟ้าอะไรต่างๆไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ไปกดปุ่มกดที่ปุ่มของตำแหน่ง